หวัดดีค่ะหวัดดีพ่อแม่พี่น้องปองปายสู่คู่สู่คนเด้อค่ะเด้อมื้อนี้มาพบพ้อกันอีกแล้วค่ะกับแซ่บสไตล์ยายโดนจ้ามาพ้อกันช่วง บ่ายๆก็บ่ายๆแล้วล่ะพี่น้องมื้อนี้ช่วงเย็นๆเวลาเย็น <coughs> เป็นช่วงเวลาเย็นค่ะพี่น้องเพราะว่า ตอนนี้ฟินแลนด์ก็6:30ละ 6:30แฮง ก็ค่ำแล้วล่ะพี่น้องยายโดนเพิ่งจะได้กินข้าวเที่ยงเพราะมื้อเช้านี่กินแค่ขนมปัง3แผ่นหนึ่งแล้วก็เพิ่งเดินทางจากไปเบิ่งแข่งรถมาค่ะพี่น้องจ้าเขาแข่งฟอร์มูลาแล้วก็ รายการแข่งรถระดับประเทศของฟินแลนด์นะคะก็เขาจัดปีละเทื่อ ปีหนึ่งมีเทื่อเดียวแต่ว่าเขาจัด3มื้อ2หรือ3มื้อ ก็ซื้อตั๋วไปเบิ่งกันนะพี่น้องอากาศเย็นเย็น ใส่เสื้อแขนยาวขนาดใส่เสื้อแขนยาวไปก็ ยังเอาบ่อยู่เพราะมันนั่งโดนแล้วก็ หมวกก็บ่ได้เอาไปจนหูเย็น <laughs> จนหูเย็นหูชาอ้าปากก็บ่ได้กรรไกรแข็งขนาดบ่ทันฮอดหน้าหนาวเดะนี่แค่เพิ่งจะเริ่มเข้าฤดูใบไม้ร่วงซื่อๆก็ยังเย็น หนาวหลาย เนาะเอาละจ้ะพี่น้องเดินทางมาใหม่ก็เลยคิดอยากกินตำซั้นดอกก็เลยว่าเอ๊ะ เฮ็ดตำหยังกินน้อในตู้นี่มันมีอิหยังเนาะที่ของที่เรายังเหลือก็เห็นแล้วเห็นแครอทพอดี ก็เลยเห็นแครอทกับกุ้ง ก็พวกของทะเลก็พอยังมีเหลือแล้วก็ตำใส่หมูยอจักหน่อยจ้ะ ตำแครอทกุ้งสดหมูยอค่ะ คืออยากกินแหมมันเดินทางมาเมียมันอยากกินของตำๆเผ็ดๆแต่ว่าก็บ่เฮ็ดเผ็ดดอกว่า อ้ายน้ำลายแตก น้ำลายแตกพี่น้องจ้า <coughs> เดี๋ยวอันนี้ห้องก้นก่อน ห้องก้นก่อน พี่น้องสิบ่เห็นนำ เนาะเห็นไปพี่น้อง เดี๋ยวปรับกล้องอีกนิดนึง เออจั่งสิคืออยู่เนาะ ชัดเจนแล้วพี่น้องจ้ามาเด้อมาเด้อมาลุยเด้อพี่น้อง <coughs> ตำใส่กุ้ง จะเบิ่งกุ้งก็ว้าย น้ำข่อยกระเด็นออกนึงหั่นกุ้งมันแล่นกุ้งมันบ่ทันได้ตาย สิไปไสก็ยังว่ากุ้งนี่ก็ได้อยากกุ้งสดจ้ะพี่น้องมาลุยนำกันจ้ะ เดินทางไปไกลมาไกลมีเมฆกะลุยๆของเสียก็มีแฮงท้อง รู้สึกดีคลายเครียดพี่น้อง กุ้งอันนี้กุ้งอิหยังก็ กุ้งเสือดำเหรอแม่นบ่ อะไรวะกุ้งหัวเสือนั่นแหมที่เขาเอิ้น พี่น้อง อ๋อ มีแฮง อ๋อเด็กสิ้น <coughs> มีแฮงหลาย ขี่รถมาเมื่อยๆอ่ะ ขาดแต่ขนมเส้นเนาะบ่ได้ต้มขนมเส้นไว้พี่น้อง อ๋อแซ่บหลาย หมูยอจ้ะ จากที่ส่วนพี่ส่วนน้องบอกอีหยังเนาะรายการกินก็ไม่ได้กินเท่านั้นละ แซ่บหลาย ซ่อน มื้อนี้ได้ไปซื้อกับข้าวจ้ะพี่น้อง เพราะว่ามันหมดละ <coughs> ของทะเลก็เริ่มหมด อยากกินหมกหน่อไม้แหมกับอัน หมกอัน หมกฮวก อ่อมปลาไหมคะ ก้อยหอยก็อยากกิน ก้อยกุ้งฝอยก็อยากกิน อยากไปหมดซุอย่าง โอ้ย มีแฮงหลาย ครับ บ่มีคำบรรยาย แซ่บ ขาดขนมเส้นก็แซ่บ มาพี่น้องกัดกุ้งมา แซ่บแฮง กินเส้นมันอิ่มเร็วจ้ะ โอ้น้ำมูกไหล อืม อืม แซ่บแฮง ไม่มีคำสิบอกพี่น้อง อืม อืม บ่ต้องฟ้าวพี่น้อง <coughs> กินไปเรื่อยๆ อืม อืม ปาปริก้าหวาน ไมค์นี่บันทึกเสียงได้ดีดี ตดก็ได้ยินเด้นี่ ตดเบาๆ ปาปริก้าหวานดี แซ่บปาปริก้า กับน้ำตำบักหุ่ง คอนเซปต์ช่องข้อยคือว่า ข้อยบ่ได้กินโชว์เพื่อเจ้าของกินแบบอิ่มจนจุท้องนะ ช่องข้อยคือกินอิ่มก็คืออิ่มค่ะพี่น้อง จะบ่ยัด เพราะว่ามันจะเฮ็ดให้เราเสียสุขภาพ เจ็บท้องแน่นท้องซี้นะ คันอิ่มแล้วก็คืออิ่ม กินบ่เบิดก็ซ่างมัน แต่ว่าผักที่เหลือเนี่ยคือบ่ได้กินมื้อหลัง โอ้ เผ็ดจ้ะ ผักเหลือก็บ่ได้กินมื้อหลังค่ะพี่น้องจ๋า แต่ว่ามื้อนี้แซ่บแฮง เดินทางมาเมื่อยเหมาะเลยค่ะ กับตำแครอทกุ้งสดแล้วก็หมูยอ แซ่บอีหลี พี่น้องอย่าลืมกดติดตามช่องแซ่บสไตล์ยายดวงนะจ๊ะเด้อ เป็นกำลังใจให้กันและกัน พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะ คอยติดตามว่ายายดวงสิเฮ็ดหยังสู่พี่สู่น้องกินนะคะเนาะ ตอนนี้ขอตัวไปก่อนจ้า สวัสดีค่ะ